สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ้อของดีครับ เห็ดปลวกแดงครับผม เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ครับเห็ดปลวกแดงครับ นี่ครับผม พุ่นหม่องหนึ่งครับ นี่ครับผม กำลังงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ ม่วนนี้จะออกก่อนหมู่จ้ะครับ จากเฒ่าแน่แต่บ่เฒ่าซ้ำผู้เก็บดอกครับยังกินได้อยู่ครับ ผู้เก็บเฒ่ากว่า แหลมเลยครับ พี่น้องเอาเบิ่งดอกนี่ครับจังแน่นอนครับ เบิ่งครับพี่น้อง โพ่นจนแตกครับเพิ่นดันขึ้นครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นดันขึ้นโพ่นจนแตกนี่ นี่นี่ จีมกันอยู่ครับ ตอนซ่อนพี่น้องเอ้ยบ่แกงกับผัดครับแต่ว่าผัดแซ่บแล้วครับเห็ดปวกผมว่า แหน่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยแคะครับโอ้ยเนี่ย จีมกันขึ้นมาครับโอ้ยตอนซ่อน ดอกน้อยๆเพิ่น เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน เบิ่งแน่พี่น้อง อยู่ในอยู่ครับ อยู่ในอยู่ครับ พอได้พอได้แกงอะครับบ่หลายครับแต่ว่าพอได้แกงอยู่ พุ่นครับม้วนหนึงครับเดี๋ยวนำเขาไปเก็บเอาครับ วนจะแข็งเหลือเกินครับพี่น้องงัดบ่เขาเลย พ่นแข็งพ่นแข็ง สงสัยสิแม่นไอ้บักหอยครับบักหอยหอยบักหอยมากินก่อนครับนี่ แหว่งไปเลยครับ ตรงนี้พี่น้อง ดันดินขึ้นมากันครับ เดี๋ยวหักกล้องใหม่ออกให้บังกล้อง สู้หัวลูกเอาเข้ามาพี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำลูก ลูกชายครับเป็นคนไทยครับบ่าวป๋อครับมึงเนี่ย โอ้ย แข็งขนาดครับโค่นเพิ่น ฝนบ่ตกครับผม บ่ได้หลายครับแต่ว่าได้มีแต่ดอก เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับเอาไปผัดครับผม หรือไผมาแกงกับแกงครับสุดยอดเลยครับเห็ดปลวกแดงครับผม ไปครับ เบิ่งแน่ครับพี่น้องสองดอกนี่งามๆนี่ว่าจังสีครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวล้างแกงครับบ่แกงกะ ผัดครับผม